อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยังไก่จ๋า
กูเป็นนักร้องทำไมที่วัน นักร้องแต่เพื่อดังนักร้องใจอยากดังต้องก้าวสังกัด เรื่องก้าวสังกัด แต่กูไม่มีเวลาดักกันเลย ถ้าเป็นนักร้องแล้วดักกัดอยู่เลยกูไม่เป็นหรอกว่ากัน แต่ดักได้แล้วไม่ดักไอ้ตั้งมาเลยกัน ผมบูนัดเลย สังกัดขายไม่ใช่สังกัดมาดักปลา สังกัดขายมึงโยกับปลาดุนจีก็ได้ กูกว้างให้นายเด้อ ได้เป็นนักร้องกว่าป้าออกสักจุดกูตะบดดังร้อยเหมือนกันนะ มึงมันจะเป็นนักร้องไอ้โตกว่าป้าไปเลยดังตายไปกว่าป้าแล้วอยู่ได้แล้ว อ้าว บาจุน จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกถ้ามึงเป็นนักร้องกูจุบเป็นกูจอกตายบายบายในโรงเรียนกัน นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท เห็นนักร้องอุบาทกูรู้ว่าปลื้ นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวโบงหลัก จมหลักเลือด เดือดปุดปุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเผา ตั้งไก่โต้จุน
ทำไมคนอื่นเรียกไม่ขานล่ะคะ
บอกเจ๊จะมาก็ต้องแต่งรถจะมาเนี่ย ใช่ไหมไปแต่งกระรื่นไม่เก้ากันจริงไหม
เลยคะ
กระบื้ม
พี่ทองนี่น่ารักอายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
เกิดวันเสาร์ครับ
อ้าว พี่ทองอยู่ดูแลน้องพี่ทองรักน้องมาก
กับพี่ต้องยอมเป็นตาเตอร์ครับทุกชาติไปเลยน้องนะ
ค่ะ
ครับชาติหนึ่งชาติใดถ้าน้องเกิดมาเป็นรองเท้าพี่ต้องจะถ้าน้องเป็นตีนพี่จะเป็นรองเท้า ก็ให้น้องเหยียบผีได้ทุกชาติ
ถ้าน้องเป็นเท้าพี่ทองเป็นรองเท้า
ครับพี่ต้องจะรักจับใจน้องตลอดไปถ้าน้องเป็นตีนพี่เป็นเกือกกูเป็นขี้ม้า แต่กูเลียแต่ตั้งเกือก
ก็เอาอย่างนี้ก็ได้พี่ทองเป็นเท้าน้องเป็นรองเท้าเอง
นั้นน้องเป็นรองเท้า
ค่ะ
กูเป็นตาปู กูติ้มไม่หลูเกือกจนได้ตึงตีนนู่นแหละ เบี้ยนจริงไงเปรตนู่นกว่าบ้าน นั่นน้องนะ
ค่ะ
คือพี่ต้องจะตามเธอตลอดถ้าเธอติดร่างพี่ต้องจะไปติดร่างกับเธอชายต้องติดร่างกูเป็นนายคุม ก็กูเป็นเอสเนี่ยกูเป็นจับอะไรเนี่ย กูปล้ำอยู่ในเป้านู่นนะ น้องสาว
ค่ะ
น้องเกิดวันไรน้อง
อะไรนะคะ
น้องเกิดวันไรปีไร
เกิดปีมะเมียค่ะพี่ทองอ่ะ
ปีมาพัวกับ
อ๋อ
กูเกิดปีมะเร็งนั่น ถึงน้องสาวเกิดวันไรไม่ทราบ
น้องเกิดวันอะไรเลยคะ
ครับ
น้องเกิดวันอังคาร
วันอังคาร
ค่ะพี่ทองล่ะ
พี่เกิดวันศุกร์ครับก็ว่าแล้วว่าศุกร์ปากหวานคารรับเอา กูเกิดวันเสาร์เผาโบวันศุกร์ เบียนนะมึงนะได้ตายโหงแล้ว พูดเลยไม่ระวังปากเลย ไอ้โต้นี่ทำตัวเหมือนจักรยานนะใช่หน้าที่ไป ที่ตายโหงแล้ว ไอ้ตองมึงเหมือนไอ้ทำตัวมันเปล่าอ่อนใช่หน้าเจียงไง กูควันกินน้ำแบบเด็ดๆไม่รู้รอบไปไรกันกูไม่ชอบเลยอ่ะ จริง มึงอย่างจีบเด็กของกูไม่เกี่ยวกูถ้าได้กับลูกสาวอยากนี้นะแกนะช่วยปนียกขึ้นรุงเช้ากูจะต้มน้ำใส่ใบมะขามใส่หัวหอมไม่มีอาบ เสร็จแล้วทาแป้งให้ขาวเหลือใส่ตอมากกูเที่ยวลากตามตาราง ช่อยเมียช่วยเลย กูลากฟาดหน้าวัดที่ดุนตอนพอฐานได้ซื้อกันนะ ใช่ไหมแล้ว ช่อยโชว์เลย เห็นเด็กว่ามึงเอากางเกงในของมึงไปตักทับของน้องก็ช่อยไอ้นี่สร้างความคุ้นเคย นี่คือ รอยจริงของเขาชอบกับเด็กก็ชอบหัวก้าวปรีดแล้วหอก็กระอย่างบาเด็ก แกตายแล้วคุณเราอ่อนหรือแกเราอย่าแลกันแต่ที่ผมแล แต่เลือดลมนะพี่ทองสมบูรณ์ เฮ้ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียรักนะเพราะพี่จะเน้นนักตีเรื่องจิกจักปูนปูนนะ เข้าใจไหม เรียวแรงอย่างแข้งมันปูนนะอะไรจะปูนปูนให้ตึ้งตานี้ ชอบครับเด็กชอบกูรักความฟังกูรักจริงนี่เอาแต่กูอย่างไรแต่ได้กูลงทุนให้เด็กหมดเลยให้เด็กหมดเลยกูตื้อว่ากูรักเด็กกูชอบเข้าใจไหมกูเรามันไม่แน่สเปคมันไม่เหมือน นี่เมียเพื่อนก็จีบ
พี่ทองนี่เหรอคะ
ครับจีบเมียเพื่อนก็จีบจีบอยู่บลอเกือบตายเดี๋ยวเมียเพื่อนมันเอากับมึงอ๋อคนเราก็บอกเลยว่าการร่มเป็นทอรูปล้อเป็นรอง จริงอันนี้ลูกจ้องนูได้เปรียบ พอเสียงเหียบมันตายโอง เจ้าของโลงหนูเนี่ยได้ตังค์อ้าว แน่ไงเปรตจะปะนั้นเนี่ย ไม่ก้าวข้างกูเลยทำใจทำเปี้ยเลย ไอ้โตมันไม้กับผู้หญิงไม่จีบใช่ไม่จีบมั้งโตกับยิงแต่จีบได้แล้วกูเคยกับกองเอกใจผมไม่ใจหังกันได้แล้ว ไว้เคยจับมือเป็นเกลือกันแล้ว เคยมึงเหมือนกันนะกับกองเอกใจ วันก่อนไปกรุงเทพไปรายการจันบันดาวสองคนกู เรือตัวเครื่องบินสองใบไม่ใช่ขึ้นเครื่องได้ ชอยเคยนวล ชอยเคยนวลขึ้นเรือบินไม่ได้อ๋อก็บอกแล้วห้ามนำกล้องเลี้ยวขึ้นเครื่อง
เรือบินมาจอดวางยืนพัดเคยอยู่พัดไม่แข็งไงเรือบินไปก่อน
มีปัญหาเรื่องของหัวใจจะมาบวชปฏิไม่ได้ ศาสนานี้บวชเพราะเลื่อมใสเท่านั้นนะลูก เธออายุที่8 ปีแต่อย่าลืมว่าเธอยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะ วันนี้เธอไหวบวชอาจารย์พอต่อเช้าเธออิซึกขึ้นมาแต่พอไม่เดือดร้อน พอปัจนี้ตลกพอใจยินดีรับไปเธอไว้เป็นศิษย์ของพ่อในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นี่เป็นศิษย์ของอาจารย์ฤาษีทองคำ
ค่ะ
อยู่ในวัดนี้ลูกนะเธอมาเรียนวิชาในเวลากลางวัน กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนชายพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
เดี๋ยวกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เธอไปพักที่บ้านใหญ่หีบ
หีบไหนเลยคะหลวงพ่อ
ช่วยเทปุดแก้วหีบลี เมื่อช่วยกันแล้วกูก็จะ
เป็นความ ปลื้มใจของหนูมากเจ้าค่ะอาจารย์
ดีแล้วนะลูก
สวัสดีนะคะคุณขา คุณเป็นใครอะคะ
เป็นนายกค่ะ
นายก คุณชื่ออะไรเลยคะท่านนายก
ยี่ยิ่งเปียกค่ะ
อยู่ภาคไหนอะ
ลูกเรียกลูกเรียก เจอปากก็ไม่น่ารวมรัฐบาลกับแล้ว
คนหลังนั้นชื่ออะไรอะคะ
ชูวิทย์ครับพระมันตาได้ติดร่างนะอยู่แก่ๆก็ เดี๋ยวมัวไปทั้ง
คุณว่าฉันสวยไหมคะคุณเปียก
ช่วยกับผมไม่แม่นเคยช่วยวันนี้มาก่อนไม่เคยเห็นใครอ่ะ น้องชื่ออะไรอะครับ
น้องชื่อควายหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
ที่เจอหน้าพัดกับก้อยนะ ก้อยก็ใกล้กูนะ ไอ้เข็มเปรต
คุณนี่พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอ่ะ
กับยินดีจับเลยครับผมยินดีมากๆเลยให้น้องจับมือผม บุญกูร้อนแล้ว ถือว่าเกิดมาจากนี้ไม่ตายแล้ว มึงให้บุญแกอ้อมหน่อย เป็นบุญกุศลแล้วกู น้องเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกเตะดิน้อง เรานั่นน่ะก็เปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงตีดีได้กูมากี่เนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้แต่ว่าพึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วมามือนางเอกลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ มินต่อดองอีตายโหง โยห้ามมินอย่าไปพร่ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
ไปปักบ้านใหญ่อีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปไหนกันนะ ฮะ มาจับตอม ห้ามไอ้ตอมเตียว
มัน มาไหนไปไหนปันปื้อได้มาถึงสำนักนี้หรอ ผมมาแล่หม้อครับ แล่แล้วกูยืนอยู่นี่ มาแล่เคนไม่ใช่แล่ตึนยืนอยู่ มาแล่ดวงนั้น ครับ ได้หม้อช่วยดูแลให้น้องนะ พี่หม้อดูดวงได้ทำไรได้กันเลยครับพี่ ทำได้หมดแล้ว นู่นในครัวนู่นต้มยาอยู่ ต้มยาแก้ไข้ นั่นแหละสมุนไพรล้วนๆไม่มีสารสตีรอยด์ ยาแก้เคล็ดยาแก้เมื่อยใจดีนักแรง ยาแก้เอ้ยก็ดี ไอ้หืดไอ้หอบไอ้ไม่มีคำตอบไอ้เลือดลุงอับซีบ ไอ้เรือรังไอ้มานานไอ้วันนาลูกใจยาของหมอกินไม่เกิน2 ขวดอาการปวดอาการไอ้จะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายค่อยๆค่อยๆไปที่ แม่เอ้ยแม่ เอากี่ขวดอะน้อง ไหวใจเองทัก มาใกล้กูหม้อก็คอยลุดอยู่ ไม่ได้กินนะนี่ ครับ ตั้งใจม้อยแหละดวงให้ตำตา พิธีให้นะ ครับครับครับ คือมึงนี่มีธุรกิจอยู่ไว้ไปในธุระไร คือผมได้รับราชโองการจากองค์สมเด็จราชาหมอไม้แต่งตั้งให้ผมเป็นราชโอรส ต่อไปนี้ผมไปแต่งงานเต้นฝ่ายชายที่นี่ไป แต่งกับฝ่ายหญิงสุชาดา ทีนี้การที่ไปแต่งงานผมมีมาแลหรือข้าวอ้อดีครับว่าหรือข้าวอ้อป่าได้ดี ก็แล้วแต่เหนื่อย อ้าวไม่ใช่ก็รอขึ้นควร ข้าวอ้อแต่งงานนั้น มันแต่งงาน ครับ เกิดวันไรน้อง ผมเกิดวันอังคารครับ วันคาร ครับ คนเกิดวันคารโบราณว่าแย่หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหนา เกิดวันคารสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตมันไม่เป็นชีวาเกิดวันคารอนาถาทุกยากลำบากกาย คนเกิดวันคารไม่ดีน้อง เกิดวันจันทร์นะน้อง แน่เป็นชื่อลาว หัวผมเกิดวันคารแล้ว ตายหูเงินเกิดวันจันทร์ว่า ตกลงเกิดวันไรน้อง วันคารครับ ไม่เปลี่ยนนะ แต่หม้อได้จะเปลี่ยนวันก็ละ เกิดวันคารปีไรน้อง ปีมาโรงครับ ปีมาโรง ครับ ชวดฉลูขานโตโรงสิงช้างลีโอไฮเนเก้น นับไม่ได้สักลังนะ คนเกิดปีมารุ่งวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานทักยันนะ ครับ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมเนาะ โตกันเลย แม่นเยอะ ครับครับครับ คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้องวาสนาไม่เท่ากัน เกิดปีมารุ่งวันคารเกิดเดือนไรแล้วน้อง เกิดเดือนไหนครับ เดือนไรวะ เดือนไหน เดือนอาย เดือนอาย คนชื่อลางเดือนอาย อย่าหม้อได้ไม่รู้จักเดือนอายนะ เดือนอาย
มันเป็นเรื่องหลังจน มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ไปเลย